สวัสดีค่ะพี่น้องแฟนคลับที่น่ารักทุกๆคนนะคะพ้อกันอีกแล้วค่ะกับมาดามบ้านนอก Life in Sweden นะคะ สโลแกนมาดามบ้านนอกก็คือแชร์ทุกเรื่องราวที่เป็นจริงนะคะ แชร์ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงของมาดามบ้านนอกนะคะ พี่น้อง อากาศตอนแลงอ่าสิบห้าองศาค่ะพี่น้องมื้อนี้ เลิกงานมาก็มาอ่ากินกาแฟค่ะพี่น้อง <laughs> กินกาแฟพอสิได้อ่าชื่นแล้วก็ ย่างตากแดดนะคะ รายการเสียเงินค่ะพี่น้อง มื้อนี้ข้อยได้มันแก้วหวานมาค่ะพี่น้อง ปะเราไปนึ่งมันแก้วกินค่ะ มาค่ะพี่น้องมากินมันแก้วหวานนำข้อยค่ะ กินมันแก้วหวานแล้วก็ เว้าคุยไปนำนะคะมื้อนี้ข่อยสิมาคุยอ่าเรื่องอ่าพ่อใหญ่ฝรั่งคุณสามีข่อยนะคะเลาน่ะเล่นสาว แอบนอกใจข่อยเป็นครั้งที่สองค่ะพี่น้อง หวานค่ะพี่น้องหวานหวาน คนหนึ่งลืมข้าวจนว่าแม่ แดดส่องอยู่นะคะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดน้ำปั่นผลไม้นะคะ เอาอันมาจากร้านนะคะมันเบิดอายุ พ่อใหญ่ฝรั่งนอกใจข่อยเป็นครั้งที่สองแต่ว่าตอนนั้นน่ะข่อยได้ทำงานแล้วล่ะค่ะ แล้วน่ะเสิร์ชหางานอยู่ในอ่า เฟซบุ๊ก นั่นล่ะค่ะอ่าเขาก็มาประกาศว่าอยากได้คนน่ะไปตัดฟืนนะคะตัดฟืนตัดไม้ไว้ถ้าดังไฟในบ้านเฮ็ดความอุ่นนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เราก็เลยโทรไปหาเขาตกลงค่าแรงค่าจ้างนะคะแล้วเขาก็นัดให้เราไปเฮ็ดงานนะคะพี่น้อง หวานหวานค่ะ มาเด้อค่ะมากินนำกัน หวานคัก กินกับข้าวเหนียวเฮาก็ได้เด้อเนี่ย พอเราไปหาเขาแล้วก็ตกลงการทำงานนะคะว่าให้เราน่ะเฮ็ดมื้อละหกชั่วโมงนะคะอ่าชั่วโมงละร้อยห้าสิบว่าซั่นค่ะพี่น้อง เราเว้าให้ข่อยฟัง พอตกลงราคากันแล้วเขาก็นัดมื้อเราไปทำงานค่ะตื่นขึ้นยามมื้อเช้าเราก็ไปส่งข่อยไว้ที่ทำงานแล้วเราก็ขับรถเลยไปเลยนะคะ เราเฮ็ดงานตัดไม้อยู่ประมาณอ่าสิบสี่มื้อนะคะสองอาทิตย์ ข่อยเลยถามเลานะคะว่า อ่าเขาจ่ายเงินค่าแรงเจ้าไปเจ้าคือบ่เบิกมาใส่จักครึ่งหนึ่งแหน่ข่อยเลยว่าจั่งซี้ ข่อยเลยถามเลาว่าตัดไม้ใกล้สิแล้วไปเลาก็เลยว่าอ่าเหลืออีกหลายอยู่สิได้เฮ็ดโดนอยู่ซั้นข่อยก็ดีใจเนาะว่าอ่าผัวสิได้ทำงานโดนสิได้มีเงินน่ะค่ะพี่น้อง พอผ่านไปเดือนหนึ่งข่อยก็เลยถามเลาอีกถามเลาว่าเจ้าเบิกเงินมาได้จักครึ่งไปเจ้าคือบ่เบิกเงินมาไว้ใช้จ่ายแหน่เพราะว่ามื้อนั้นน่ะเลาพาข่อยไปซื้ออ่าข้าวเหนียวอยู่ในเมืองน่ะค่ะเลาบอกให้ข่อยออกค่าน้ำมันข่อยเลยคิดว่าเลาน่ะคงจะยังบ่เบิกเงินมาใช้น่ะค่ะยังบ่ทันได้เบิกข่อยเลยว่าเจ้าเฮ็ดงานมาเป็นเดือนแล้วเจ้าก็น่าจะเบิกจักครึ่งหรือเบิกจักอาทิตย์หนึ่งนี่ก็ได้ข่อยเลยว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้องก็เป็นบ่ตอบเด้ค่ะเป็นอึกๆอักๆเป็นบ่ตอบข่อยก็เลยสงสัยค่ะพี่น้องแต่ว่าข่อยก็บ่ปากดอกข่อยสงสัยซื่อๆแล้วมื้อหนึ่งลูกชายเลาน่ะค่ะก็เลยมากินกาแฟนำเพิ่นเลยพากันน่ะไปกินกาแฟอยู่นอกบ้านเพราะว่าอากาศดีนะคะมีแดดมีหยังเพิ่นก็ไปนั่งคุยกันข้างนอกเพิ่นบ่เอาโทรศัพท์ไปนำเด้ค่ะเพิ่นลืมข่าวข่อยก็สงสัยข่อยก็เลยเอาโทรศัพท์น่ะมาเบิ่งนะคะเพราะว่าข่อยสงสัยแต่หลายมื้อแล้วว่ายามมื้อแลงน่ะอ่าเลาน่าจะไปนั่งอยู่ข้างนอกแล้วก็อ่าโทรคุยอีอีกแอกแอกคืออ่าอีหลอบเก่าน่ะค่ะข่อยก็เลยอ่าสงสัยน่ะค่ะข่อยก็เลยเอาอันโทรศัพท์เลามาเช็กนะคะพี่น้องพอข่อยเช็กโทรศัพท์ข่อยก็รู้นะคะว่าเพิ่นน่ะคุยหยังกันข่อยก็แปลบ่ทันได้เก่งดอกค่ะตอนนั้นข่อยก็เลยใช้อีหลอบเก่าก็คืออ่าถ่ายรูปนะคะแล้วก็เอามาแปลใน Google บ้างนะคะเป็นบางคำนะคะอันใดที่ข่อยแปลบ่ออกผู้สาวนั่นล่ะค่ะเป็นคนจีบเพิ่นก่อนแล้วที่นี่เพิ่นก็เว้าเรื่องเงินค่าจ้างนี่ล่ะเพิ่นว่าตอนนี้บ่ทันได้ขายอันอ่าไม้ได้ขายไม้แล้วจั่งค่อยสิให้อันเพิ่นก็ว่าเพิ่นดีใจที่อันพ่อใหญ่ฝรั่งนี่ไปเฮ็ดงานให้เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นน่ะมีชีวิตชีวาเฮ็ดให้เพิ่นน่ะมีความสุขว่าซั่นพี่น้องคุยกันน่ะนะบัดนี้อั่นพ่อใหญ่ก็ว่าให้ยามใดก็บ่ว่าเพราะว่าบ่บ่จำเป็นที่สิใช้เงินพะนะขนาดแต่ค่าน้ำมันรถก็บ่มีเติมพี่น้องเอ้ย <laughs> ข้อยเลยอยากหัวจั่งใดเขาว่าจั่งซั้นเพิ่นก็ว่าตั้งแต่เลิกกันกับผัวมานี่เพิ่นก็บ่มีความสุขจักเทื่อเพราะพ่อใหญ่ฝรั่งนี่ไปอั่นเฮ็ดงานให้เพิ่นพ่อใหญ่ฝรั่งก็เว้าหยอกเพิ่นพ่อใหญ่ฝรั่งก็เว้าให้เพิ่นได้ยิ้มได้หัวเพิ่นมีความสุขหลายว่าซั้นพี่น้องผู้สาวนั่นน่ะว่าแต่ว่าเลาเล่นสาวงวดนี้นั่นข่อยบ่เครียดให้เลาหรอกค่ะก็สิบ่เครียดนี่เพราะว่าผู้สาวน่ะเป็นคนนั่นอ่ามักเลาก่อนน่ะค่ะพ่อใหญ่ฝรั่งเลาสิมักเป็นคนน่ะเว้าหยอกผู้หญิงน่ะค่ะเว้าอ่านั่นอันนี้กะเนาะกะแนะกับผู้หญิงเก่งน่ะค่ะพี่น้องอ่าที่แล้วอีกข้อหนึ่งที่ข่อยน่ะบ่เครียดคันแม่นข่อยกับเลาเลิกกันข่อยก็มีงานทำแล้วน่ะค่ะเพราะว่าตอนนั้นน่ะข่อยน่ะอ่าได้ต่ออ่าวีซ่าเป็นวีซ่าห้าปีแล้วนะคะข่อยก็เลยน่ะบ่ค่อยอ่าเครียดให้เลา <laughs> คันแม่นเลาเอ่อมักเขาอีหลีข่อยก็สิเลิกกับเลาข่อยสิไปอยู่อพาร์ตเมนต์น่ะค่ะข่อยคิดว่าอ่าเวลาห้าปีถ้าข่อยทำงานอยู่อ่าอ่าอีกาที่หม้องข่อยทำงานนี่ข่อยก็คงน่ะจะมีเงินน่ะค่ะข่อยก็เลยบ่เครียด ข่อยก็เลยบอกเลาโทรไปหาเขานะคะว่าสิได้เงินยามใดโทรไปตอนนี้ข่อยนั่งอยู่นี่ข่อยอยากได้ยินข่อยเลยว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เลาก็เลยโทร เลาก็เลยเว้าเรื่องอ่ะค่าจ้างนี่ล่ะเขาเลยว่าอ่าเอาอั่นเขาสิให้จ่ายครึ่งหนึ่งเป็นเงินอีกครึ่งหนึ่งสิจ่ายเป็นไม้สิให้มาสิให้เอาไม้ว่าซั่นพี่น้อง ข่อยก็เลยว่าไม้เจ้าหลายแล้วเจ้าอย่าเอาเด้อไม้อยู่นี่น่ะมันล้นคอกแล้วข่อยเลยว่าจั่งซี้เอาเงินมาไว้ใช้แล้วก็วางหูไปแล้วเลยว่าแม่นเขาบ่ให้ก็สิไปคุมเอาเขาได้หรือเขาสิให้ไม้ก็เฮาเอามาไว้นี่มันสิเสียหายอิหยังว่าซั่นว่าให้ข่อยพี่น้อง บัดนี้ข่อยเลยบ่อยากเถียงกับเลาข่อยเลยว่าแล้วแต่เจ้าข่อยเลยว่าจั่งซี้ต่อมาอีก สามสี่มื้อนะคะข่อยก็ถามเลาอีกว่าจะได้เงินค่าตัดไม้ไป เลาก็ว่าเขาสิเอาไม้มาส่งมื้ออื่นนี้ว่าซั่นค่ะข่อยเลยว่าข่อยถามเรื่องเงินข่อยบ่ได้ถามเรื่องไม้ <laughs> เลาก็เลยว่าเขาทันได้มีเงินดอกแต่ว่าเขาสิเอาไม้มาให้ครึ่งหนึ่งก่อนว่าซั่น คันเจ้าน่ะบ่เอาเงินนำเขาน่ะข่อยน่ะสิเสียใจมากเลยเพราะว่าข่อยน่ะรู้ว่าพวกเจ้าคุยกันว่าจั่งใดข่อยเลยว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เลาก็เลยว่าให้ข่อยว่าข่อยน่ะจอบเบิ่งโทรศัพท์เลาอีกติว่าซั่น ข่อยก็ว่าข่อยก็เบิ่งหั้นแหล้วเพราะว่าข่อยสงสัยเจ้าเฮ็ดงานมาเป็นเดือนเงินบาทเดียวเจ้าก็บ่ได้ข่อยจั่งค่อยสิอั่นบ่เอาค่าจ้างนำเขาเจ้าน่ะมักเขาเจ้ามีใจให้เขาติข่อยว่าจั่งซี้แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เลาก็เลยว่าเลาบ่ได้อั่นอันมีใจให้เขาดอกเขาเหงาเขาอยากคุยนำไปอั่นเฮ็ดงานก็บ่ได้เฮ็ดเบิดมื้อไปเฮ็ดมื้อละสองชั่วโมงแล้วก็คุยกันเขาอยากคุยว่าซั้นพี่น้องเพิ่นเว้าให้ข่อยฟัง ข่อยก็เลยขู่เลาว่าคันเจ้าบ่เลิกนิสัยนี้ข่อยสิออกไปอยู่อพาร์ตเมนต์ตอนนี้ข่อยได้วีซ่าห้าปีแล้วข่อยบ่งึดข่อยบ่สนเด้ข่อยว่าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องเลาก็เลยว่า อันมื้ออื่นเขาน่ะเอาไม้มาส่งเดี๋ยวสิคุยกันเรื่องอ่ะเรื่องเงินว่าซั่นเจ้าต้องเอา ค่าจ้างเจ้าเจ้าไปจักชั่วโมงเจ้าเฮ็ดงานจักชั่วโมงเจ้าต้องเอาคันเจ้าบ่เอาเงินนำเขานี่ข่อยน่ะสิย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์ข่อยเลยว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ข่อยก็ซังเว้ยเฮ็ดงานมาเป็นเดือนบ่ได้เงินจักบาทว่านี่แหม ฮอดมื้ออื่นมาเขาก็ขนไม้มาให้อีหลีล่ะค่ะแล้วก็คุยกันเรื่องเงินเขาก็บอกว่าเดือนหน้าเขาสิโอนเข้าบัญชีให้นะคะแล้วทีนี้เพิ่นก็มาชวนข่อยเด้พี่น้องอันผู้สาวนะว่าอ่าชวนข่อยน่ะไปดื่มกาแฟอยู่บ้านมื้อใดว่างๆมื้อใดหยุดงานก็ชวนกันไปเล่นพู้นว่าซั่นค่ะพี่น้องแต่ว่าเขาก็อ่าหน้าตาดีนะคะแต่ว่าอายุหลายกว่าข่อยประมาณ เจ็ดแปด ปีนี่ล่ะค่ะ ผู้ชายประเทศสวีเดนส่วนมากที่ข้อยเห็นนี่สินิสัยเจ้าชู้เด้พี่น้อง หลายหลายคนที่ข้อยรู้จักนี่ คือจั่งหมู่ข้อยคนฟิลิปปินส์นี่ แฟนน่ะก็มีเมียใหม่เล่นชู้มีผู้สาว ขนาดมีลูกนำกันผู้หนึ่ง แล้วทีนี้ก็อ่าคนน่ะแคเมรูนนะคะหมู่ข้อยที่เรียนน่ะ เอส พี นำกันก็มีผู้สาวเป็นอ่าใหม่เป็นผัวนั่นนะเจ้าชู้ค่ะพี่น้องข้อยว่าคลิปนี้เราเอาไว้แค่นี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอ่าเรื่องเล่าที่ข้อยเว้าพื้นพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะแล้วน่ะอ่ามีผู้สาวเป็นรอบที่สองนะคะพี่น้อง แต่ว่ารอบนี้นะข้อยบ่ได้เศร้าเสียใจดอกค่ะ เพราะว่าข้อยมีหน้าที่การงานแล้วข้อยก็เลยยิง <laughs> ค่ะมื้อนี้ข้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มาดามบ้านนอกด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย